สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านไชยศิลป์ครับ มาส่งงานรถเก๋งเล็กครับคันนี้ แต่ว่าไม่เล็กนะครับ เพราะว่าลองนอนแล้วเกือบถ้าความยาวนี่ <laughs> รถตู้หัวจรวดได้เลยนะครับคันนี้ คันนี้ก็จะเป็น อ่ารถเก๋งลูกค้าอยากได้เป็นเบาะนอนแคมปิ้งครับ คันนี้ทำออกมาแล้วก็กลมกลืนครับกับภายใน การเก็บขอบเก็บมุมครับ ของที่ร้านก็เป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมมาสาธิตการใช้งานให้ดูครับ เข็มขัดนี่ก็ใช้ได้จริงครับ ของเดิมติดรถเลยนะครับคันนี้ ครับผม ช่วงขาก็ไม่อึดอัดครับ ระยะสบายๆเลยครับ ครับ สาธิตการนอน เหลือๆครับคันนี้ เหลือเยอะ <laughs> ครับ อ่าฝากผลงานที่ร้านด้วยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ